สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 29 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวกรกฎช่วงเดือนวาเลนไทน์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กรกฎช่วงนี้เรื่องของการเงินนะคะจะโดดเด่นมากๆ การงานจะโดดเด่นมากๆ การติดต่ออะไรก็จะโดดเด่น นะคะช่วงนี้ในเรื่องของความรักสำหรับคู่รักคู่ใดที่มีปัญหาขัดแย้ง ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรัก หรือหมายถึงอะไร ช่วงนี้หมายถึงว่า ก็ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยของคุณหรือของคู่ได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนคนโสดอาจจะได้พบรักนะคะ คนโสดหรืออาจจะมีรักลับๆนะคะ ชาวโสดทีนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยค่ะนะคะ ดูดีๆว่าเอ๊ะคนที่เข้ามาหาคุณนั้นน่ะ เขาโสดตัวเปล่าเล่าเปลือยหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนั้น หรือต่อให้คุณมีประเด็นก็ตาม ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรัก นะคะ รักที่ไม่ชัดเจน รักที่ปกปิดปิดบังนะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา ทีนี้มาดูกันนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายราศีนะคะ ตั้งแต่ 13 กุมภานะคะ ตั้งแต่ 13 กุมภาก็เรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะคะ ให้ระมัดระวังในปัญหาความรักด้วยสำหรับคนที่มีประเด็น ทีนี้มาดูกันค่ะว่าชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักของคุณ 1 เดือนเต็ม ช่วงนี้ก็ขอให้ชาวกรกฎมีความสุข มีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ จะโดดเด่นค่ะนะคะ จะโดดเด่น กรกฎหมายถึงอะไร การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเริ่มต้นแล้วนะคะ คู่รักครอบครัวกรกฎก็ต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการลุยแล้วการขยายบ้านการขยายงานนะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ว่าบางท่านก็อาจจะหมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานนะคะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานเลยค่ะและบางท่านก็โชคดี แต่เราก็มองว่าคุณกำลังจะเกิดโชคดีมากกว่าในเรื่องของงานเนี่ย โอกาสใหม่ๆ ข่าวดีในงานใหม่มานะคะ หรือหมายถึงอะไร งานทางเลือกใหม่ๆนะคะ หมายถึงว่าคุณมีงานประจำอยู่แล้วก็ได้ คุณมีธุรกิจส่วนตัวของคุณอยู่แล้วก็ได้ แต่คุณอยากจะขยับขยายธุรกิจ อยากจะมีงานเพิ่มนะคะ การงานของคุณมันจะส่งผลดีนะคะ มันจะส่งผลดี มันจะส่งผลถึงความพัฒนาความก้าวหน้า นะคะของชาวกรกฎ เพราะว่าดาวพฤหัสก็เริ่มขับเคลื่อนแล้วนะคะ ในภพกัมมะด้วยนะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นผลดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นความก้าวหน้านะคะ มันจะเป็นความมั่นคงขึ้นก้าวหน้าขึ้นเจริญขึ้นนะคะ ตรงนี้ ส่วนคู่รักกรกฎจะมีข่าวดีนะคะ หรือกรกฎช่วงนี้อาจจะมีโชคบางอย่างนะคะ อาจจะมีโชคบางอย่างค่ะนะคะ ของชาวกรกฎ หรือมองในมุมกลับชาวกรกฎช่วงนี้ กรกฎช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายไปกับคู่ได้ ค่าใช้จ่ายไปกับอะไร ค่าใช้จ่ายไปกับครอบครัวนะคะ ประมาณแบบนั้น ค่าใช้จ่ายไปกับบุตรบริวารได้หมดนะคะ ส่วนในบางเคสนะคะในบางเคสก็อยากจะคาดหวังมากเลยว่าคุณจะรอคอยข่าวดีในเรื่องของเงินส่วนต่างนะคะเงินส่วนต่างตรงนี้เงินอะไรใดๆก็ได้นะคะหรือเงินที่คุณรออยู่เงินยืม เงินหนี้ได้หมดนะคะส่วนพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ การเงินดีขึ้นนะคะพ่อค้าแม่ขายนะคะการเงินหยิบจับหรือค้าขายหรือเจรจาอะไรก็แล้วแต่มันก็เริ่มส่งผลดีนะคะเริ่มส่งผลดีค่ะได้เงินเข้ามาได้ลูกค้าเข้ามานะคะ ส่วนกรณีบางท่านนะคะกรกฎครอบครัวค่ะ นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายที่จำเป็นแล้วมันมีค่าใช้จ่ายที่แบบว่า ช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับพวกญาติๆนะคะพวกญาติๆได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันหมายถึงอะไรการที่คุณอาจจะได้ทรัพย์สินใหม่นะคะได้ทรัพย์สินใหม่ก็คือได้ที่ทางใหม่ใครมีที่ทางก็ย่อมหมายถึงว่าการได้ทำบ้านการได้ปรับปรุงบ้านการได้ต่อเติมบ้านและกรกฎบางท่านก็มีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้าด้วย นะคะตรงนี้ส่วนคนที่ต้องออกงานจะมีเกณฑ์การตัดสินใจออกงานละเพราะคุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดก็ได้หรือคุณรู้สึกว่าคุณต้องการอยากจะได้ที่ทำงานใหม่ที่เงินเดือนดีกว่าเก่า นะคะงานเหนื่อยแต่ต้องเงินเดือนดีกว่าเก่าอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะกรกฎ ช่วงนี้โดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สินนะคะกรกฎ โดดเด่นในเรื่องธุรกิจกิจการที่คุณกำลังจะขยายนะคะขยาย นะคะมีโอกาสมากๆนะคะมีโอกาสแห่งความรุ่งเรืองนะคะต้องบอกเลยค่ะว่ากรกฎเนี่ยจะโดดเด่นมากๆเลยค่ะนะคะโดดเด่นยาวนะระยะยาวนะคะยาวไปถึงปีหน้าด้วยปี68ด้วยเพราะดาวพฤหัสนะคะอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากนะคะส่วน ใครที่คิดจะทำอะไรตอนนี้ต้องเริ่มต้นได้แล้วเตรียมการวางแผนแล้วลุยนะคะ หรือคุณวางแผนคุณมั่นใจแล้วคุณจะเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ อยากจะเริ่มละอยากจะลุยละอยากจะสร้างละโอกาสก็มาด้วยค่ะโอกาสจะเป็นความสำเร็จของคุณนะคะส่วนสำหรับคนที่มีประเด็น ชาวมีประเด็นค่ะระวังความรัก ตรงนี้เป็นความรักทางเลือก หรือปัญหาความรักของคุณมันอยู่ในปัญหาของความรักที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะคุณอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ก็ได้ว่าเอ๊ะทำไมถ้าเขาไม่ยอมให้ความชัดเจนกับคุณสักทีนึงคุณอาจจะมีทางเลือกใหม่ นะคะสำหรับคนที่อยู่ในปัญหาความรักทางเลือกหรือบางท่านอยู่ในช่วงของคนที่เว้นระยะห่างแล้ว นะคะ ขาดการติดต่อได้ไหมขาดการติดต่อได้หรือเขาไม่สนใจที่จะติดต่อคุณอาจจะรู้สึกแล้วว่าเขาเริ่มไปมีใจให้กับใครแล้วนะคะหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์แล้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะเป็นเพราะสาเหตุตั้งแต่แรกระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความรักที่มันไม่พัฒนาเลยหรือความรักที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่หรือคุยกันไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่หรือห่างๆเหินๆรักๆเลิกๆอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะคะ หรือตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้พัฒนาคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเริ่มเบื่อหน่ายเขาเริ่มจืดจางดีกว่าอย่าใช้คำว่าเบื่อหน่ายแล้วก็มองว่ากรกฎก็เบื่อหน่ายด้วยแหละนะคะตรงนี้ เริ่มมองเห็นความจืดจางในความสัมพันธ์เริ่มมองเห็นความสัมพันธ์ที่มันไม่พัฒนานะคะก็เป็นการเว้นระยะห่างนะคะช่วงนี้ห่างเพื่อทบทวนค่ะทบทวนหาทางแก้ไขนะเราพยายามหาทางแก้ไขถ้าเรารู้ว่าปัญหาความรักของเรามีเราต้องแก้ไขเราก็ต้องปรับจูนตัวเราก็ต้องปรับทัศนคติต่อกันนะคะมันจะได้ไปต่อได้แต่ในบางเคสห่างเพื่อทบทวนว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะบางเคสห่างเพื่อทบทวนว่าเราจะมีโอกาสมีทางเลือกใหม่ไหมนั่นคือบางเคสนะคะ มาดูค่ะ เขาขดของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เขาคนนั้นของชาวกรกฎ ความรักสลับตำแหน่งกันได้นะคะระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำความรักระหว่างเขากับคุณเนี่ยค่ะมันเป็นความรักที่มันเรามองว่ามันเป็นความรักที่พยายามปรับจูนตัวเข้ามาแล้วนะเขาก็หวังว่ามันจะดีขึ้นแต่มันไม่ดีขึ้นนี่ฮะ มันเหมือนกับว่า มันเหมือนหรือมันเหมือนกับว่าแบบนี้มากกว่า มันเหมือนกับว่าระหว่างเขากับคุณเนี่ยมันมีปัญหาขัดแย้งในเรื่องของ คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไหมฐานะครอบครัวไหมฐานะสังคมหรือฐานะชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆนานาได้หมดนะคะ ก็มองว่าพยายามแล้วนี่นะคะพยายามแล้วไม่ใช่ไม่พยายามแต่เรามองว่าเขาก็อยากจะคุยกับคุณด้วยเหตุและผลนะแต่บางครั้งบางคราวเหตุและผลมันก็ไม่ช่วยอะไรนะคะตรงนี้หรือตรงนี้อาจจะหมายถึงอะไรความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณเนี่ย มันเป็นความหมดความพยายามหรือเปล่าหรือมันเป็นความไม่พยายามหรือเปล่ามันวนลูปเดิมหรือใจของเขาอ่ะเขาไม่พัฒนากับคุณก็ได้หรืออารมณ์เหมือนกับว่า เขาก็อยากจะมีทางเลือกอื่นเขาก็อยากจะไปเรียนรู้คนอื่นไหมเขาอยากจะไปคุยกับคนอื่นไหมเพื่อตรงนี้เป็นโอกาสทางเลือกของเขานะคะ ส่วนในบางท่านค่ะ ที่ใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วนะคะที่ใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว อยู่ในช่วงของพยายามนะต้องบอกไว้ก่อนนะคะพยายามปรับทัศนคติค่ะเพื่อว่าความสัมพันธ์มันจะกลับมาดีนะคะเพื่อว่าความสัมพันธ์มันกลับมาดีอยู่ในช่วงของคนที่พยายามอยู่ปรับทัศนคติอยู่ปรับความเข้าใจอยู่หรือปรับเปลี่ยนอยู่นะคะตรงนี้เพื่อให้มันเข้ากันนะคะเพื่อให้มันเข้ากันส่วนใครที่ห่างแล้วตัวเขาเองเขาก็คิดว่าระหว่างเขากับคุณเนี่ย มันปัญหาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นปัญหาที่ประดังเข้ามาเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นเขาคิดว่าเขาก็มีโอกาสใหม่มีสิทธิ์ทางเลือกใหม่ที่เขาจะไปคุยกับคนอื่นนะคะ หรือเขาคิดว่าเขาสามารถคุยกับคนอื่นที่ว่าคนอื่นกับเขามันน่าจะมีอะไรที่มันไปต่อกันได้หรือเหมาะสมกันได้หรือร่วมสร้างอนาคตกันได้เรามองว่าเขากำลังคุยกับคนอื่นเอาง่ายๆหรือ การที่กำลังพัฒนากับคนอื่น หรือการที่กำลังเรียนรู้กับคนอื่นอยู่นะคะตรงนี้ คนที่ห่างแล้วก็ประมาณแบบนี้นะคะประมาณแบบนี้ค่ะหรือหมายถึงอะไรเขาต้องการใครสักคนที่ร่วมสร้างอนาคตกันได้ที่สามารถดูแล support ได้ด้วยนะคะมันมีเรื่องของฐานะเรามองว่ามันมีเรื่องของฐานะมีเรื่องของสถานะมีเรื่องของสังคมเข้ามาแทรกแซงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็คือหมายถึงอะไรรักที่มันต้องมีผลประโยชน์มันไม่ใช่เป็นเรื่องของความรักอย่างเดียวอะนะคะตรงนี้ ความรักสลับตำแหน่งกันได้นะคะระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำใครที่รู้สึกเบื่อเบื่อนายๆไม่อยากจะยุ่งเรื่องของความรักไม่อยากจะมีความรักไม่อยากจะสนใจความรักคุณก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้นะคะ มาดูค่ะความในใจของชาวกรกฎค่ะ กรกฎคุณก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันก็สร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวเองอะ แล้วถ้ามีใครเข้ามาสักคนในชีวิตอะหรือถ้าจะไปต่อในความรักเนี่ย คุณต้องรู้สึกถึงความอุ่นใจคุณต้องรู้สึกถึงความมั่นใจแต่ณวันนี้คุณไม่แน่ใจแล้วในตัวเขา นะคะคุณไม่แน่ใจในตัวเขาแล้วเพราะเขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะหรือคุณรู้สึกได้แล้วว่าเขามีคนอื่นหรือรู้สึกได้แล้วว่าเขากักความสัมพันธ์กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรคุณต้องการความชัดเจนอย่างเดียวค่ะคุณไม่ใช่ต้องการความสัมพันธ์ที่อยู่ในกักกักแต่ถ้ากักกักคุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวมันสบายใจกว่าไหมนะคะ อะไรใดๆก็แล้วแต่อยู่คนเดียวสบายใจกว่าหรือเปล่าอารมณ์ประมาณแบบนั้นความสุขความสำเร็จสามารถสร้างให้กับตัวเองได้นะคะในเมื่อความสุขความสำเร็จสามารถสร้างให้กับตัวเองได้เราก็ต้องมีคนที่เหมาะสมคู่ควรกับเราได้เช่นกันนะคะอารมณ์ของคุณจะประมาณแบบนี้ที่คุณจะสื่อหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณรู้สึกว่าการที่ระหว่างความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ย มันห่างเหินกันเนี่ย นะคะมันขาดการติดต่อหรือมันห่างเหินอะไรก็แล้วแต่หรือคุณรู้ว่าเขาเริ่มหมดใจทีนี้คุณจะเริ่มคิดแล้วล่ะว่าคุณจะเสียเวลาต่อไปไหมนะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้นจะเสียเวลาต่อไปดีหรือเปล่าหรือที่ผ่านมาเราเสียเวลามามากพอหรือเปล่าเราสมควรแก่เวลาแล้วหรือยังที่เราจะเลือกทางเลือกของเราเราสมควรแก่เวลาแล้วหรือยังที่เราจะมองอนาคตของเราบ้างนะคะอารมณ์ประมาณนั้นมันถึงเวลาที่ตัวเองต้องมองอนาคตนะคะและในบางเคสก็ตัดสินใจแล้วว่าเสียเวลามามากพอแล้วนะคะรู้สึกได้แล้วว่าคนของตัวเองมีคนอื่นกักมีคนอื่นกักมีเป็นคนโลกสองใบคุณอาจจะรู้สึกว่าทางใครทางมันก็แล้วกันสบายใจดีนะคะความสำเร็จก็สามารถสร้างได้ในเมื่อมันต้องจบมันก็ต้องจบนะจบโดยที่แบบว่า ก็ยื้อมาแล้วอะณวันนี้มันจะตกมันจะจบมันก็จะได้เป็นความสบายใจต่อกันสักทีหนึ่งอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะส่วนในบางเคสกรกฎ อยากจะมีเป้าหมายใหม่เหมือนกันนะเนี่ยคุณน่ะถ้าเป็นคุณนะ คุณรู้สึกคุณอยากจะมีเป้าหมายใหม่อ่ะอยากจะค้นพบใครใหม่ๆหรืออยากจะคุยกับคนใหม่ๆอ่ะเป็นทางเลือกใหม่อ่ะที่เผื่อได้ว่าคนคนใหม่จะอาจจะคู่ควรกว่า นะคะ หรือตรงนี้สลับกันคุณรู้สึกว่าเขาเป็นแบบนี้ได้แต่เรามองว่าตอนนี้คุณกับเขายังอยู่ในช่วงของการระยะห่าง ห่างเพื่อคิดค่ะห่างเพื่อคิดว่าจะเอายังไงทางใครทางมันดีไหมหรือจะกลับหรือจะเป็นแบบนี้แบบเดิมๆแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่จบแล้วก็ต้องตัดสินใจยุติแล้วความสุขสร้างได้ โอกาสใหม่ๆก็สร้างได้โอกาสใหม่ๆเรายังมีโอกาสทางเลือกใหม่ นะคะ คือตอนนี้เข้มแข็งมากพอแหละเอาง่ายๆกรกฎคุณมีความเข้มแข็งคุณมีความสตรองถ้ามันจะต้องจบมันก็ต้องจบ ปัญหามาค่ะ นะคะปัญหาไม่จบสิ้นความวุ่นวายไม่จบสิ้นนะคะเขาฟ้องมาแบบนี้ว่ามันเป็นปัญหาตลอดเลยคุณกับเขาเขารู้สึกว่าเขากับคุณทำไมมันเข้ากันไม่ค่อยได้เลยทั้งนั้นที่เขาก็หวังไม่ใช่ไม่หวังนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะเขามีคนอื่นด้วย ต้องบอกแบบนี้ว่าเขาเริ่มมีคนอื่นด้วย นะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุณกับเขามันไม่โอเคต่อกันเขายังมีทางเลือกใหม่ นะคะสำรองค่ะสำรอง และในบางท่าน เขารู้สึกว่า เขามีทางเลือกใหม่แล้ว เขาไปแล้วไปในเวของเขาแล้วทิ้งปัญหาแล้วเบื่อปัญหาปัญหาตรงนี้นะคะเขาอาจจะเป็นฝ่ายผู้กระทำแต่เขาไม่อยากจะมีปัญหานะคะคือการตัดสินใจทิ้งเทไปพร้อมปัญหานั่นแหละนะคะจะมาเคลียร์อะไรไม่เคลียร์ไม่เคลียร์เรามองว่าไม่เคลียร์และอีกหนึ่งประเด็นนะคะชาวกรกฎการที่เขาคิดว่าเขาจะกลับมาหาคุณ นะคะ มันจะมีโอกาสเป็นไปได้เหรอมันจะพัฒนามากกว่านี้จริงเหรอเรากับเขาจะเหมาะสมกันเหรอนี่คือสิ่งที่เขาคิดถึงระหว่างเขากับคุณนะคะเขาคิดแบบนี้อยู่นะคะหรือหมายถึงอะไรการไปเลือกต้นใหม่ล่ะการไปเลือกที่จะจบแล้วเริ่มต้นใหม่หาคนที่เหมาะสมกว่าดีกว่าหรือเปล่ากับการที่จะกลับมาเนี่ยถ้ากลับมาคบกันคุยกันคุณกับเขามันจะไปต่อจริงไหม จะใช่หรือเปล่า จะได้คู่ครองกันหรือเปล่าจะคู่ควรกันหรือเปล่านั่นแหละสินะคะนี่คือความในใจของเขา มาดูบทสรุปของชาวกรกฎค่ะ1เดือนเต็มค่ะ15 1เดือนเต็มนะคะ ไม่ใช่15วันนะ1เดือนเต็มแล้วนะคะ เดือนนี้มี29วันนะคะ เขาฟ้องมาว่าบทสรุปความรักครั้งนี้ถ้ามันเป็นความรักที่ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ถ้ามันเป็นความรักที่ว่ามันมีปัญหานะคะ เราก็ต้องตัดสินใจค่ะเลือกอนาคตของเราที่มันมีความสำเร็จได้นะคะก็เลยมองว่าตอนนี้คุณกับเขาห่างอยู่แล้วก็เป็นช่วงของการที่คุณต้องทบทวนแล้วว่า กลับมามันจะมีความก้าวหน้าหรอ กลับมาคบกันจะมีความก้าวหน้าหรอ อารมณ์ประมาณแบบนั้นนั่นคือบทสรุปนะคะของชาวกรกฎ โอ้พระเจ้าไพ่ร่วงเดี๋ยวก่อนนะคะ ไพ่ร่วงค่ะกรกฎช่วงนี้นะคะ มีอีกหนึ่งสิ่งเขาฟ้องมาว่าอยู่ในช่วงของคนที่เว้นระยะห่างเพื่อที่ว่า อาจจะมีโอกาส ได้กลับมาสานสัมพันธ์กันต่อระยะห่างเพื่อทบทวนข้อผิดพลาดของกันและกันคุณก็อาจจะทบทวนค่ะว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะหรือคุณก็อาจจะเว้นระยะห่างเพื่อให้เขาทบทวนด้วยนะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้นได้หมดเลยนะคะของกรกฎ ไพ่ร่วงตะกี้นี้ โอเคค่ะแต่เรามองว่ากรกฎคุณกำลังคิดทบทวนมากๆเลย นะ คิดทบทวนว่าคนคนนี้รู้สึกว่าเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเห็นแก่ตัวเกินไปนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาไม่เคยฟังเหตุผลอะไรคุณก็แล้วแต่นะคะตรงนี้คุณจะรู้สึกว่าที่มันเป็นปัญหายื้อกันมาแบบนี้เพราะมันไม่มีเหตุผลกันและกัน นะคะมันไม่มีความลอมชอมกันต่างคนต่างถือดีต่างคนต่างเก่งต่างคนต่างอยากจะเอาชนะกันนะคะแล้วอย่างนี้มันจะไปต่อได้เหรอมันจะไปตลอดรอดฝั่งได้เหรอนะคะนี่คือบทสรุปของคุณค่ะนะคะและก็อีกหนึ่งอย่างก็คือคนที่ห่างแล้วเพราะเขาไปมีตัวเลือกใหม่นะคะเขามีความไม่ซื่อสัตย์กับคุณถ้าคุณรู้สึกว่าเขาไม่ซื่อสัตย์มันก็เป็นอยู่ในช่วงของคนที่คุณทบทวนอยู่ดีว่า โอกาสที่จะกลับมา มันจะมีความสุขจริงไหมนะคะมันจะมีความสุขจริงหรือเปล่าตรงนี้ถ้ามันไม่มีความสุขคุณก็รู้สึกว่าต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่ามันสายเวลาแล้วหมดเวลาของความสุขแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วกลับมาก็ไม่มีความสุขนะคะ ความรักรักกันนะแต่อยู่ใกล้กันแล้วมันแง่งกันป่ะ อยู่ใกล้กันแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นไฟไฟกับไฟป่ะ ฮะ เขาฟ้องมาแบบนี้นะ ทั้งที่คุณก็รู้สึกได้ว่าถึงความพยายามความหวังอะว่าเผื่อความรักทางนี้มันจะมีทางออกแต่สุดท้ายท้ายสุดพอมันใกล้กันพอมันมีปัญหาต่อกันมากๆนะคะตรงนี้มันก็กลายเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยหวังมันไร้จุดหมายแล้วว่ามันเริ่มไร้วี่แววทางออกของคุณทางเดียวก็คือการตัดสินใจค่ะว่าจะหลุดพ้นออกมาจากลูปหรือจะพยายามต่อไปนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะแล้วถ้าพยายามต่อไปตัวเองอะจะเป็นทุกข์ไหม หรือมีความเป็นจริงเกิดขึ้นได้ไหมหรือมีอนาคตเกิดขึ้นได้ไหมแต่บางท่านเท่านั้นเองที่แค่ห่างเฉยๆก็หมายถึงอะไรช่วงนี้ห่างเพื่อทบทวนนะว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงกันยังไงดีทบทวนข้อผิดพลาดของกันและกัน นะคะอันนั้นถ้าใครที่คิดทบทวนได้แล้วยังมีความหวังความศรัทธากับความรักครั้งนี้ก็อาจจะหมายถึงว่า อะไรอาจจะหมายถึงว่าลองหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะบางคนยังตัดบัวยังเหลือใยอยู่ค่ะนะคะยังไปไหนไม่ได้แต่ในบางเคส จบ นะคะจบ เพราะคุณรู้สึกว่า คุณอยู่ในวังวนตรงนี้มามากพอละ ทางแก้ทางออกมันตันหมดละ นะคะตรงนี้บางท่านก็ห่างเพื่อจบจริงๆนะคะ แต่ถ้าคู่ใดยังต้องทนต่อกันนะหรือยังอยากจะใช้ความพยายามต้องให้พยายามให้ได้เลยนะคะพยายามให้ผ่านพ้นช่วงนี้ให้ได้ ยังไงก็ต้องผ่านพ้นช่วงนี้ให้ได้อย่างน้อยๆก็ต้องผ่านเมษาไปให้ได้ก็ยังดีนะคะของชาวกรกฎ มาดูค่ะ ผ่านไปถึงต้นเมษานู่นแหละ เพราะเดือนหน้าเนี่ย มีนาเนี่ยจะยิ่งเป็นประเด็นเป็นปัญหาอยู่เลย มาดูกันค่ะคนโสดกำลังจะมีรักใหม่ค่ะ กำลังจะมีโอกาสรักใหม่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางคนเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆเปลี่ยนแปลงชีวิตหมายถึงเปลี่ยนที่อยู่อาศัยด้วยเปลี่ยนอะไรด้วยนะคะ บางคนกำลังจะมีรักใหม่หรือบางคนใครก็ตามที่ใช้เวลาจบกับอดีตความรักหรือคุณอยู่ดีคุณตัดจบกับความรักเลยที่มันเป็นทางตันเลยคุณก็กำลังจะเกิดความสัมพันธ์ครั้งใหม่เช่นกัน นะคะตรงนี้นะก็อยู่ดีๆจะได้รักใหม่เข้ามาด้วยนะคะส่วนในบางเคสค่ะในบางเคสที่ยังตัดบัวยังเหลือใยยังอยากจะให้เขากลับมาคืนดีกันยังมีความหวังเสี้ยวนิดนึงก็ยังดีเผื่อมันจะพัฒนาไปได้บางคนก็ยังตัดบัวยังเหลือใยนะคะตรงนี้ยังมีความหวังว่าอาจจะต้องกลับมานะยังมีบาดแผลในใจอยู่นะคะ ส่วนในบางเคส มีทางเลือกใหม่เข้ามาค่ะ มีรักใหม่เข้ามานะคะแต่เรามองว่าคุณน่ะ ใจของคุณมันยังไม่อยากจะเริ่มต้นหรือหมายถึงอะไรใจมันเหมือนกับคุณยังไม่เต็มร้อยกับการเริ่มต้นใหม่เพราะคุณยังมีเยื่อใยกับอดีตรักนะคะเรามองว่ายังมีเยื่อใย หรือ มองในมุมอีกหนึ่งมุมมองหนึ่งตัดแล้วพอแล้วมีเยื่อใยมามากแล้วหวังมามากแล้วรอมานานมากแล้วไหลวีแววฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่าฉันจะให้โอกาสกับตัวเองกับการรักครั้งใหม่ละ ได้ค่ะนั่นคืออีกหนึ่งมุมมองนะคะ ทางเลือกใหม่มาค่ะความรักครั้งใหม่มาค่ะชาวกรกฎ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลได้นะ หรืออาจจะเป็นคนมีตำหนิได้หรือตรงนี้อาจจะหมายถึงใครอาจจะหมายถึงคนรู้จักเก่าๆคนที่เคยคุยกันมาคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาได้นะคะหรือหมายถึง พรหมลิขิตเก่าได้ด้วยนะคะพรหมลิขิตเก่าค่ะนะคะ ตรงนี้หรืออารมณ์หมายถึงว่าเขาอาจจะรู้สึกแบบนี้กับคุณก็ได้ว่าเอ๊ะทำไมเหมือนเคยผูกพันกัน นะเหมือนเคยพอคุยกันแล้วได้เคยผูกพันกันหรือพอจีบกันแล้วทำไมความรู้สึกมันเหมือนเคยคุยกันอารมณ์ประมาณนั้นแต่คนคนนี้เขาฟ้องมาว่าเขาจะเข้ามาลักษณะที่ว่าเขาคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยเหมาะสมกันแหละเข้ากันได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรชาวโสดเปิดใจรักใหม่ความรักครั้งใหม่มานี่คือคนโสดนะเดี๋ยวหาว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคอมเมนต์ของราศีไหนไม่ทราบได้ว่าโอ้โหเชียร์รักใหม่เหลือเกินนะคะนี่มันคือคนโสดคือคนที่จบมาแล้วนะคะความสัมพันธ์เนี่ยนะคะตรงนี้ หรือแม้แต่กระทั่งว่าตรงนี้จะพูดว่าอะไรคุณอาจจะมีเรื่องของรักเก่าก็ได้ที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้แล้วคุณกำลังจะมีรักใหม่โผล่เข้ามาแล้วก็ได้ทำให้คุณได้ต้องเลือกตัดสินใจแล้วว่าจะเอายังไงดีนะคะตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะ โอเคหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางท่าน คุยไปแบบนี้แหละ ยังไม่อยากจะตัดสินใจสับรางรถไฟแบบนี้แหละทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้ยังไม่อยากจะยังเขาเรียกว่า ยังมองไม่เห็นคนไหนพัฒนานะคะก็คุยไปแบบนี้เรื่อยๆเอาที่สบายใจแบบนั้นก็ได้ค่ะนะคะ กรกฎช่วงนี้จะมีโชคนะคะ แล้วก็ ถ้าโสดสนิทเลยไม่มีคนเลือกหมายถึงว่าไม่มีตัวเลือกไม่มีเก่าเข้ามา คุณกำลังจะได้พบคนใหม่ ที่ดีที่เข้ากันได้ดีที่เหมาะสม นะคะ แล้วก็สบายใจด้วยรักมาจริงๆค่ะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะให้ดูดีๆด้วยนะบอกไว้ก่อนนะ เขาโสดแบบตัวเปล่าหรือเปล่าถ้าโสดแบบชัดเจนแล้ว นะคะโสดแบบชัดเจนแล้วก็ไปต่อได้ค่ะก็ขอแค่ว่าดูดีๆเท่านั้นเองเขาฟ้องมาว่าความรักครั้งใหม่จะมีโอกาสได้พัฒนาความรักครั้งใหม่อาจจะมาจากการเดินทางการไปเที่ยวนู่นนี่นั่นก็ต้องได้เจอนะคะหรือหมายถึงอะไรการเปลี่ยนแปลงการไปเริ่มงานใหม่ก็อาจจะได้เจอรักใหม่นะคะตรงนี้ ในไม่ช้าไม่นานค่ะจะได้พบรักค่ะนะคะแต่บางท่านอาจจะไม่ได้มาเวลาแบบรวดเร็วทันใจรถด่วนไม่ใช่หรือได้พบแล้วแต่ทุกอย่างมันต้องค่อยๆพัฒนาแล้วก็ทำให้คุณได้รู้สึกว่ามั่นใจว่าเอ๊ะคนคนนี้นะคะพอค่อยๆพัฒนาแล้วอ่ะอุ่นใจชัดเจนนะคะตัดสินใจทบทวนแล้วว่าคนคนนี้มันน่าจะสร้างอนาคตร่วมกันได้อันนั้นก็ถือว่าเป็นข้อดีของคุณเพราะความรักของคุณมันจะเกิดการก้าวหน้านะคะต้องเรียกว่าความก้าวหน้าค่ะรักครั้งใหม่นะคะจะมีโอกาสได้ก้าวหน้าส่วนบางท่านเลือกรักเลือกเหมาะสมเลือกคู่ควรเลือกคนที่เหมาะสมคู่ควรของคุณจริงๆเลือกคนที่แบบว่าฐานะสังคมเกียรติยศชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องคู่ควรกันเนี่ย บางคนก็ยังอยู่ในช่วงของจังหวะช่างจังหวะเลือกไปก่อนคุยไปก่อนสบายใจในการเลือกแบบนี้หรือตัวเองก็สบายใจในชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่ perfect คุณก็ไม่ได้เปิดใจนะคะบางคนก็เป็นแบบนี้ด้วยนะคะและบางคนก็ไม่ปรารถนาที่จะเปิดใจก็ได้บางคนก็คุยไปแบบนี้เรื่อยๆไปแบบนี้ชีวิตนี้ฉันขอความสำเร็จก่อนเงินตอนนี้มันกำลังจะเข้ามาความสำเร็จในธุรกิจกิจการการงานฉันกำลังเริ่มต้นฉันกำลังเกิดความก้าวหน้าก็ยังไม่ค่อยอยากจะสนใจในเรื่องของความรักนะคะ โชคใหญ่มานะคะชาวกรกฎ ถ้าเรื่องของความรักก็หมายถึงอะไรล่ะคุณกำลังจะได้คนที่เหมาะสมแล้วก็ดีด้วย ได้ตัวจริงนะคะได้ตัวจริงมาแล้วค่ะชาวกรกฎความรักครั้งใหม่ค่ะโอกาสมาแล้วนะคะ โอกาสให้คุณได้ต้องตัดสินใจเปิดประสบการณ์ใหม่เปิดชีวิตใหม่ทางเลือกใหม่ นะคะไม่ลองไม่รู้ค่ะไม่มีใครรู้อะไรอนาคตวันข้างหน้าทั้งนั้นไม่ลองไม่รู้เขาฟ้องมาแบบนี้ว่าคุณต้องลองเลือกดูลองคุยดูแล้วคุณจะรู้สึกถึงความสุขคุณจะรู้สึกถึงว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรที่มันทำให้คุณหวังได้นะคะใครก็ตามที่มัวแต่เสียเรียกว่า มัวแต่คิดถึงเรื่องราวในอดีตมัวแต่ให้ใจกับคนในอดีตถ้าอดีตถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถหวนกลับมาได้แล้วถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะได้กลับมาประคับประคองความรักต่อกันไม่มีโอกาสได้กลับมามองมาสร้างอนาคตร่วมกันคุณก็ต้องตัดสินใจเองค่ะนะคะตรงนี้คือการตัดสินใจของคุณทั้งนั้นนะคะ โอเคนี่ก็คือเรื่องราวของชาวกรกฎ1เดือนนะคะขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆในเรื่องของความรักนะคนที่มีปัญหาความรักต้องระมัดระวังต้องประคับประคองให้ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเดือนนี้นะเดือนหน้าด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ประคับประคองกันดีๆค่ะนะคะชาวโสดมีคนมายื่นมีคนมามอบใจมีคนมาชอบมีคนมาแสดงออกว่าจะชอบคุณมาจีบคุณนะคะชาวโสด โอเคนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวกรกฎค่ะ1เดือนเต็มขอให้เดือนนี้เป็นเดือนรับทรัพย์รับโชค กรกฎปีนี้ดวงของคุณโดดเด่นมาก ทั้งเรื่องของการงานความสำเร็จความก้าวหน้าในงานไม่ใช่แค่ปีนี้มันจะส่งผลดีกับคุณในปีหน้าด้วยเช่นกันนะคะโอเคนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของกรกฎขอบคุณมากๆสำหรับ FC ที่ติดตามนะ แล้วก็ ผู้ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ผู้ที่สนับสนุนช่องขอขอบคุณด้วยใจเป็นอย่างสูงทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าเช่นกันค่ะ นะคะคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ